สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลโยนะครับ ผมจะมารีวิวรถนะครับ เป็น ISUZU D-MAX นะครับ ตอนเดียวนะครับ โฟร์ wheel ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้สวยมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับใช้เข้าสวนนะครับ รถสวยนะครับ สีเดิมเลยครับ ยางใหม่สีเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านที่อยากได้รถใช้นะครับ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ ก่อนชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ นี่เลย สีขาวเดิมเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ แม็กสี่ล้อนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ โลโก้ โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้สวยเลย นี่ ด้านหลังนะครับ เดิมเลยนะครับ ยางอะไหล่มีพร้อมนะครับ อันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับ ควันไม่มีไหลเลยนะครับ สวยงามมาก ตัว วี จี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่ครับผม เดิมเลยนะครับ นี่ วิทยุแอร์เย็นเลยนะครับ สภาพด้านในนะครับ ไม่มีช้ำ เบาะเดิมเลยนะครับ สวยงามมาก ไมล์หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นนะครับ ปีสิบสี่ถือว่าไมล์น้อยมากนะครับ นี่เลย ISUZU D-MAX นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ โฟร์ wheel ปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่เลย เราขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ